อาชีพเยอะครับเป็นสมุห์บัญชีบริษัทเบื่อออกมาค้าขาย ขายรถมือสองเปิดร้านทำเบาะรถยนต์เปิดร้านเกมอินเทอร์เน็ตเปิดร้านอาหาร พออายุมากมากเข้าหยุดก็รู้สึกว่าเราตัวไม่มีค่า ย่านเรามีโรงงานทำไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็มาย่างขายพ่วงเป็นไอติมซอฟต์เสิร์ฟไปด้วย คือเงินเนี่ยเราก็มีอยู่เคยทำรถมือสองมาบอกพรรคพวกให้หารถให้ก็มาเริ่มที่ไส้กรอกเยอรมันก่อนเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณสามแสนนะเปิดไอศครีมเนี่ยมันแพงเครื่อง ก็ตกสี่แสนกว่าบาท อ๋อไม่กลัวครับ เพราะว่าถ้าขายไม่ได้ขายรถกลับไปก็อาจจะขาดทุนบ้างนิดหน่อย ขายหลาย ๆ ที่ผมก็เลือกนะครับไส้กรอกเยอรมันเราเป็นเกรดพรีเมียมอะราคาค่อนข้างสูงอ่าไปขายตลาดนัดขายไม่ได้เราก็หาที่กำลังซื้อดีๆไส้กรอกเยอรมันโฮมเมดของเราไม่มีสารกันบูดไม่มีสารเคมีใดๆทานแล้วอร่อยโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยซอสเราก็ทำเองมันก็ลงตัวพอดีพอทานแล้วก็ซื้อกลับบ้านบอกเพื่อนฝูงทุกวันนี้ลูกค้าเก่าเยอะวันไหนไม่มายังโทรตามเลยครับ
ลูกค้าที่ป้าเจอแล้วก็สัมผัสนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ บางครั้งป้ายังไม่ออกจากบ้านก็โทรมาสั่งสินค้าแล้วค่ะ ทำให้ป้ายิ่งมีกำลังใจในการมาขายค่ะ
นะนั่งก็โอยลุกก็โอย อยู่เฉยๆมันก็ไม่มีค่าพวกเรามีโอกาส เราพร้อมที่จะทำธุรกิจได้ แล้วก็ออกจากบ้านมาทำเพื่อให้ร่างกายมันได้ตื่นตัวได้พบผู้คนได้สนุกเงินที่มีอยู่ก็ไม่ร่อยหรอกับเพิ่มพูนขึ้น คำว่าท้อไม่มีนะครับ คือท้อเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่อยากทำแล้ว ใช่ไหมแต่เรายังสนุกกับมันอยู่อะ นอกจากว่าเรารู้สึกมันเหนื่อยเราก็พัก หยุด นะ แล้วก็ยังหางาน ตรงไหนดีตรงไหนขายดีแล้วก็ยังหาทำไปเรื่อย แต่ถ้าวันใดเราทำไม่ไหว เราก็ต้องหยุด เพราะอายุก็เยอะแล้วแต่เข้าเลขเจ็ดแล้ว เราอยากแนะนำเขาเหมือนกันนะครับแต่บางคนเขาไม่ยอมรับคนเราเนี่ยอย่าอยู่นิ่ง นะฮะทำโอกาสให้ตัวเองเพราะผมก็มีสโลแกนผมโอกาสก็เหมือนไอศครีม ถ้าไม่รีบกินก็จะละลาย ถ้าคุณไม่มีโอกาสคุณสร้างเนี่ย สร้างโอกาสขึ้นมาได้ครับ สร้างมาปุ๊บแล้วก็ต้องทททครับ ทำทันที